สนับสนุนรายการโดย เอ็ม ดับเบิลยู Wellness ตรวจเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงและโลหะหนัก บูรณาการล้างพิษตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า รับรักษาทุกโรคด้วยนวัตกรรมใหม่ไม่เน้นการใช้ยา เครื่องฟอกอากาศ Manager กรองฝุ่นละอองเชื้อโรคและโลหะหนักที่มีขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดสาม ไมครอน เทคโนโลยีจากเยอรมันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว Manager Water Ionizer เครื่องกรองน้ำและทำน้ำด่างในเครื่องเดียว น้ำหวานดอกมะพร้าวตรา Manager หวานน้อยค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและปรุงอาหารน้ำมันมะพร้าว Manager
ฟาวิพิลาเวียเนี่ยมันดีมากเลยคนใช้กันสามสิบประเทศ
อ้าว
แต่น่ะแกน่าจะ list ออกมาหน่อยในสามสิบประเทศมีประเทศไหนบ้าง มันมีอยู่ไม่เกินห้าประเทศที่ใช้
ครับ
แล้วก็ตอนนี้อินอินเดียก็เพิกถอนไปแล้วหนึ่งประเทศประเทศไทยยังไม่เพิกถอน
อืม
เราเป็นคนจนแต่เราชอบใช้ของแพง
ครับ
ฟ้าทะลายโจรป่าเนี่ยผมยังเชื่อว่าด้วยสภาพอากาศความสมบูรณ์ น่าจะส่งผลต่อคุณสมบัติทางยาด้วยซ้ำปลอดภัยปลอดจากปุ๋ยเคมีอาจจะมาตรฐานสูงกว่าแก๊ปอีก
ครับ
มีคนอีกจำนวนมากที่ตรวจเองแล้วใช้เลยเนี่ยเยอะมากนะครับ
อืม
เขาไม่เขาไม่รอคุณหมอแล้วผมพยายามจะไล่เลียงแล้วก็พยายามจะสอบถามหลายที่ว่าที่คุณหมอเนี่ยเขาไม่ใช้เพราะอะไร
ครับ
แล้วแล้วคุณหมอที่จัดงานกับงานการโควิดนี่นะครับเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยแหละว่าฟาวิพิราเวียมันไม่ได้ผลตั้งแต่หลอดทดลองจนกระทั่ง
ครับ
meta analysis
ครับ สวัสดีนะครับ กราบสวัสดีพี่รสนาโตสิตระกูลนะครับ อาจารย์ทรงสุพรรณนะครับ คุณพรชัยชูเลิศอยู่ที่มูลนิธิข้าวขวัญนะครับ
ครับ
ที่เรารู้จักกันดี
ครับ
แล้วก็รวมทั้งพี่รสนาโตสิตระกูล
ครับ
ซึ่งท่านเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็ก็เป็นกรรมการมูลนิธิสุขภาพไทยนะครับ แล้วก็ท่านทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการรณรงค์ด้านสุขภาพ แล้วก็สิทธิของผู้บริโภคมาอย่างยาวนาน วันนี้ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับ รวมทั้งท่านผู้ที่ติดตามรายการสื่อออนไลน์เพื่อชุมชนของเราด้วย ความจริงแล้วเรื่องราวที่เราคุยกันค้างอยู่ตั้งแต่ครั้งก่อนเกี่ยวกับเรื่องของสมุนไพรช่วยได้อย่างไรกับเรื่องของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งจะมาเป็นตอนที่สองในวันนี้เนี่ยนะครับ เราต้องถือว่า เรื่องราวที่สำคัญที่สุดณขณะนี้เนี่ยมันคงยังอยู่ที่สถานการณ์ของโคโรนาไวรัสที่ยังคุกคามอยู่แม้กระทั่งในประเทศที่มีสิทธิเสรีภาพที่เต็มเปี่ยมอย่างสหรัฐอเมริกาเองก็ตามนะครับแล้วรวมถึงเรื่องของกระแสของวัคซีนเทพนะครับวัคซีนที่เป็นที่ต้องการเป็นที่มุ่งหวังของคนไทยจำนวนไม่ใช่น้อยเลยโดยเฉพาะยิ่งคนรุ่นใหม่ที่ค่อนข้างคาดหวังว่าตัวเองอยากจะได้ตรงนั้นโดยที่วัคซีนที่มีอยู่ก็ไม่ค่อยมั่นใจวันนี้เนี่ยนะครับเรายังจะมีวิทยากรอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีสถาบันแพทย์แผนบูรณาการ และเวชศาสตร์ชะลอวัยมหาวิทยาลัยรังสิต
ครับสวัสดีครับ
ผมต้องขออนุญาตเล่าให้พี่รสนาอาจารย์ทรงแล้วก็ทั้ง ท่านอาจารย์ปานเทพนะครับว่าเมื่อวานนี้เองผมเพิ่งได้มีโอกาสไปกับทีมงานเพื่อนๆหมอหน่อยนะครับอาจารย์อุดมที่นั่งคุยอยู่เมื่อสักครู่ครูกิตกิติพงศ์นะครับคุณชวลิตทวีไทยทีมงานทั้งหมดเลยครับสิบกว่าท่านเราก็ไปตระเวนเยี่ยมโรงพยาบาลสนามนะครับตั้งแต่อำเภอสามชุกเดิมบางนางบวชด่านช้าง หนองหญ้าไซดอนเจดีอู่ทอง แล้วเราก็พบปรากฏการณ์อีกหลายหลายปรากฏการณ์ที่ เราอยากจะคุยให้เห็นให้ชัดถึงว่าความไม่มั่นใจใน พืชพันธุ์ธัญญาหารของประเทศไทยของเรากันเองจากค่านิยมก็ดีจากข้อมูลทางด้านวิชาการที่ ยังซับซ้อนสับสนหรือว่าเชื่อถือยังไม่ได้หมดนะครับซึ่งจริงๆแล้วผมเชื่อว่าพี่รสนาเนี่ยท่านได้คลุกคลีกับเรื่องนี้มานานครั้งที่แล้วพี่เขาก็พูดถึงเรื่องของหนังสือที่เกี่ยวข้องกับฟ้าทลายโจรนะครับแล้วก็คิดว่ากำลังแจกอยู่ของมูลนิธิสุขภาพเนี่ยอยากให้พี่เล่าเรื่องความเป็นมาในช่วงห้าปีสิบปีที่ผ่านมาที่ที่ได้อยู่คลุกคลีกับพืชตัวนี้เนี่ยนะครับแล้วทำไมนะมาจนถึงวันนี้เนี่ยแม้กระทั่งแพทย์แผนปัจจุบันซึ่งมีการยอมรับสมุนไพรไทยมาแล้วระดับหนึ่งทำไมจึงยังมีกระแสต่อต้านหรือยังมีกระแสที่ไม่ยอมรับอยากให้พี่ช่วยเล่า ให้กว้างๆได้ยาวๆเลยครับเชิญครับพี่รสนาครับ
ต้องบอกว่าเอ่อเรื่องสมุนไพรเนี่ยมันกรณีเรื่องของฟ้าทะลายโจร ก็ไม่ใช่ประเด็นเรื่องห้าหกปีที่แล้วแต่มันคือสามสิบหกปีที่แล้ว
สามสิบหกปี
คือตอนนั้นทำหนังสือฟ้าทะลายโจร ที่ตีพิมพ์ฉบับแรกเป็นจุลสาร ของ วารสารข่าวสารสมุนไพร
ตอนนั้นพี่รสนาอายุสิบสี่ป่ะครับ
แล้วก็ ก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> คือตอนนั้นน่ะตีพิมพ์ครั้งแรกนะ หน้าปกมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้มันเป็นสีแบบ แต่มันจะมารวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะ
ก็เรียกว่ามันเป็นเนื้อหาที่คลาสสิกมากเลย
คือเล่มนี้ ใช่ คือพิมพ์ครั้งแรกในปี
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
สองห้าสองแปดครับ
ก็นับ นับมาถึงปัจจุบันก็ สามสิบหก ปี
สามสิบหกปีเต็ม
ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็เป็นการรวบรวมประสบการณ์ ทั้งของคนไทยที่ใช้ฟ้าทะลายโจรในการรักษาโรคต่างๆ อาการความป่วยต่างๆนะฮะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงงานวิชาการ ของต่างประเทศที่เขาใช้ฟ้าทะลายโจร
ครับ
แล้วก็มีงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่ง แต่ตอนนั้นเป็นเรื่องของการแก้ท้องเสีย ซึ่งโรงพยาบาลบำราศนราดูรเนี่ย ซึ่งปัจจุบันคือสถาบันบำราศนราดูร ก็คุณหมอปัญจางเขาได้นำฟ้าทลายโจรไปประชันกันกับเตตาไซคลิน นะสำหรับการ
เออตอนนั้นตัวเปรียบคือ คือยาปฏิชีวนะ ณ ขณะนั้นกำลังดัง เตตราไซคลินนี่ สำหรับหมอฟัน
ตอนนี้เลิก
สำหรับหมอฟันนี่ เตตราไซคลิน คือตัวที่มัน stain บนฟัน
ใช่ถูกถูกถูกใช่ใช้แล้วฟันดำ
อ่า ใช่ครับ
ลูกออกมาฟันดำใช่ไหมมีเพื่อนที่แม่เขาเนี่ยใช้เตตาไซคลินตอนตั้งตั้งตั้งท้องเขาเนี่ย
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยจะเห็นเลยว่าฟันเขาเนี่ยมันจะเป็นเห็นกระดูกข้างในที่เป็นสีดำๆอ่าแล้วก็เราก็เลิกใช้กันไปแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้
อืม
คืออันนั้นมันคือสามสิบหกปีที่แล้ว มันมีการประชันกันนะ ระหว่างฟ้าทลายโจรกับเตตาไซคลิน แล้วคุณหมอปัญจางที่อยู่โรงพยาบาลบำราศนราดูรก็ให้ความเห็นว่าฟ้าทลายโจรดีกว่าเตตาไซคลิน
ครับ เริ่มต้นจากตรงนั้นเลย
อ่าท่านบอกว่าปกติเวลา
เอ๊ะโรงพยาบาลบำราศนี่ท่านเป็นแพทย์แผนไทยไหมครับ หรือแพทย์แผนปัจจุบัน
แพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนปัจจุบันเลย
อ่า ครับ
แพทย์แผนปัจจุบันเพราะท่านทดลองใช้เพราะว่าสมัยนั้นก็บอกว่าบำราศนราดูรเนี่ยมีคนไข้ที่เป็นโรคท้องเสีย อะไรเงี้ยนะที่มาหาในโรงพยาบาลปีหนึ่งสองสามพันรายท่านก็เลยสนใจฟ้าทลายโจรว่า
ครับ
มีการศึกษาว่ามันเอามารักษาอาการท้องเสีย ที่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่การติดเชื้อโดยตรงเป็นการท้องเสียจากการแพ้อาหารอะไรต่อมีอะไรทั้งหลายเนี่ยหรือบิด ประเภทหนึ่งนะฮะ ก็ใช้การได้ได้ค่อนข้างดี จนบอกว่ามันดีกว่าเตต้าไซคลินเพราะว่าการเขาจะมีการวัดเลยว่าท้องเสียเนี่ยมันค่อยๆลดลงลดลงเนี่ย
ครับ
อุจจาระน้อยลงน้อยลงเนี่ย ในเวลา สี่ห้า วัน แล้วก็ไม่มี
งั้นข้อมูลของแพทย์แผนปัจจุบันณ
ย้อนกลับใหม่
ณ สามสิบสี่ ปี สามสิบหก ปีที่แล้วเนี่ย ก็เป็นลักษณะข้อมูลจากการสังเกตจากการทดลองใช้ ในขณะนั้นเนี่ยมีงานวิจัยอะไรออกมาบ้างไหมครับพี่
เขาเนี่ยเขามีการทดลองเลยเขาเก็บตัวเลขทำกราฟเกลิฟขึ้นมา
ครับ
ให้เห็นว่า ไอ้การใช้เนี่ย แล้วมันได้ผลยังไงบ้างใช่ไหมอาการขาดน้ำเอ่ออาการต่างๆลักษณะของอุจจาระออกมาเป็นยังไงเปรียบเทียบเลยระหว่างการใช้เตตราไซคลินกับฟ้าทะลายโจรเขาทำแบบ
แล้วสามสิบหก ปีที่แล้วมีการพูดถึงผลต่อตับไหมครับ ของฟ้าทะลายโจร
โอ้โหผลผลต่อตับเนี่ยมันมีงานวิจัยเลยของอินเดีย
ครับ
เขาใช้ทดลองกับหนูเลยนะ
ครับ
เขาบอกว่าหนูเนี่ยที่กินฟ้าทะลายโจรเนี่ยทำให้ตับแข็งแรงขึ้น
ไอ้หยา
ได้เนี่ยมีอยู่ในหนังสือเล่มนี้แหละ
<chuckles> ครับ
เพราะนั้นก็ถ้าใครอยากได้ก็ขอมาแล้วก็พูดถึงเรื่องความเป็นพิษนะในเรื่องความเป็นพิษเนี่ยน้อยมากเลยอ่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นมันมีความปลอดภัยอย่างสูงมากเลยทั้งอินเดียทั้งจีนอะไรพวกเนี้ยแล้วก็การรักษาอย่างไข้หวัดใหญ่เนี่ยอันนี้ก็พูดถึงนะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของปอดอักเสบด้วยโรคปอดเนี่ยเออเนี่ยก็เป็นเรื่องของจีนเลยจีนเขาใช้แบบปริมาณสูงนะคือหมายถึงตอนนั้นเขาก็พูดถึงเรื่องการปั้นเม็ดลูกกลอนเขายังไม่ค่อยสมัยนั้นแคปซูลอาจจะยังไม่ค่อยแพร่หลายมาก
ครับ ครับ ครับ
ก็กินวันละสามสิบเม็ดอะวันละสามสิบเม็ดเป็นเป็นเม็ดลูกกลอนนะอะไรเงี้ย
อืม โอ้โฮ ครับ ครับ
เพราะว่าในในเล่มนี้มันจะมีเรื่องงานวิจัยของประเทศจีนประเทศอินเดียเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างเยอะแล้วก็พูดถึงการรักษาโรคต่างๆแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของประสบการณ์ของคนไทยเองในการใช้ฝุ่นเพราะนั้นเนี่ยยาตัวนี้มันมีความปลอดภัยมาก
ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งพวกเราทำพิมพ์ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พิมพ์ครั้งที่สาม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นหนึ่งในสมุนไพรห้าตัวแรก
โอ้ ครับ
ที่ได้เข้าไปบัญชียาหลัก
อ้อ ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่ ดับเบิลยู เอช โอ เขาประกาศเรื่อง Health for All in the year ทู thousand ก็คือตอนนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไอ้ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาก็ต้องการรณรงค์ว่าอีก ยี่สิบ ปีถัดไปเนี่ยนะ
ยี่สิบสอง ปี สองห้าสี่สาม
การที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงสุขภาพดีทั่วหน้า
ครับ
แต่พวกเราบอกสุขภาพดีทั่วหน้าอีก สองพัน ปี ไม่ใช่ in in the in the year two thousand แต่
<chuckles>
in two thousand year
ครับ In two thousand year
นะ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยคนเขาก็เน้นคือยุคนั้นเนี่ยมันมียุคที่ตัวเองมาทำเรื่องสมุนไพรนะก็มีสิ่งที่ทุกคนบอกอ่ะมีอะไรให้ไปหาหมอถ้าต้องการซื้อยาให้ปรึกษาเภสัชกรนี่เป็นสโลแกนเลยในยุคที่ตัวเองเข้ามาทำงานเรื่องสมุนไพร
ครับ ครับ
แล้วเวลานี้ก็เหมือนกันนะเวลานี้จนเกิดปัญหาเกิดปัญหาโควิดขึ้นมาเนี่ยทุกคนเวลานี้พึ่งตัวเองไม่เป็นนะคือต้องพึ่งหมอพึ่งเภสัชกรเนี่ย
อืม ครับ
แต่เวลามาถึงจุดหนึ่งที่คุณพึ่งอะไรไม่ได้เลยต้องกลับมาพึ่งตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นสมัยนั้นเราตั้งชื่อโครงการว่าโครงการสมุนไพรเพื่อการพึ่งตนเองก็มีคนแปลกใจบอกเฮ้ย
ครับ
ทำไมตั้งชื่อโครงการพิลึกกึกกือประหลาดขนาดนี้โครงการสมุนไพรเพื่อการพึ่งตนเองทำไมเหรอเราไม่ได้พึ่งตนเองเหรอเราบอกอ้าวแล้วตอนนี้เราพึ่งตัวเองเหรอ
เออ ครับ
นี่เขาบอกว่าเป็นไรให้ไปหาหมอจะซื้อยาให้ปรึกษาเภสัชกรและสมัยนั้นหมอประเวศเนี่ยทำหนังสือคู่มือชาวบ้าน
ครับ หมอชาวบ้าน
คู่มือ หมอชาวบ้านขึ้นมา
ครับ
ปรากฏว่าคนหาว่าแกเป็นคอมมิวนิสต์เพราะว่า
อาครับ
ให้ประชาชนพึ่งตัวเอง
ครับ
อ่านั่นคือยุคสมัยนั้นนะแต่ว่าเราต้องบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยพวกเราทำงานในแง่ของการเก็บข้อมูลเราลงไปในพื้นที่อย่างผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมอะไรพวกเนี้ยเราลงไปเจอหมอพื้นบ้านประเภทต่างๆแล้วก็เก็บข้อมูลทำเป็นหนังสือยุคนั้นเนี่ยเราทำหนังสือชื่อวารสารข่าวสารสมุนไพร
ครับ ครับ ครับ
ก็ต้องบอกว่าข้อมูลทั้งหลายในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันเป็นข้อมูลชั้นปฐมภูมิที่
อืม
นักวิชาการอย่างในมหิดลสมัยนั้นเนี่ยเขาเอาไปใช้อย่างอาจารย์นันทวันบุญยประภัสสรเนี่ยก็ทำเอกสารเรื่องเกี่ยวกับสมุนไพรออกมาอย่างเป็นหลักเป็นฐานนะนะเขาก็หยิบเอาข้อมูลจากหนังสือวารสารข่าวสารสมุนไพรไปเป็นองค์ประกอบ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นข้อมูลชั้นปฐมภูมิเพราะว่ามันเป็นข้อมูล
อืม
ลงไปสอบถามจากชาวบ้านแล้วเก็บข้อมูลจากชาวบ้านเลยในแง่ของของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยก็ฟ้าทลายโจรก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากที่สุดนะ
ครับ ครับ
ถัดมาก็เป็นเรื่องขมิ้นชัน
ครับ
ทีนี้เราก็หลังจากที่เราตั้งโครงการขึ้นมาเนี่ยก็ปรากฏว่ากระทรวงสาธารณสุขก็เริ่มรับเอานโยบายของ ดับเบิลยู เอช โอ ก็เลยมาทำเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขตั้งสำนักงานสาธารณสุขมูลฐานขึ้นมา
ครับ
และในสาธารณสุขมูลฐานเนี่ยก็มีแขนงเล็กๆที่ส่งเสริมการใช้สมุนไพรเพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
นะแล้วก็จากการมีส่วนร่วมนั้นก็ทำให้รัฐบาลเนี่ยยอมที่จะมีการรับเอาสมุนไพรห้าตัวแรกเข้าไปในบัญชียาหลักคือสมัยก่อนไม่มีเลยนะ
อืม ครับ
บัญชียาก็มีแต่ยาแผนปัจจุบันหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาในระยะหลังก็ถึงได้มีสมุนไพรเนี่ยเข้าไปอยู่ในบัญชียาหลักแล้วก็ฟ้าทลายโจรตอนนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่เขายอมรับว่าใช้ในการรักษาหวัดนะฮะแล้วก็หวัดเจ็บคอไอกระหายน้ำอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็แก้ท้องเสียแต่ปรากฏว่าอย.เวลาขึ้นทะเบียนนะ
อืม
เขาไม่ยอมให้สรรพคุณทุกตัว
ครับ
คือคุณจะขอแก้ท้องเสียคุณก็ไปขอทะเบียนหนึ่งถ้าคุณจะแก้ไข้เจ็บคอกระหายน้ำอะไรเงี้ยอีกอีกทะเบียนหนึ่งคือตลกมากเลยเออย.สมัยนั้นน่ะแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วไอ้เพิ่งจะเห็นไอ้ยาฟ้าทลายโจรเนี่ยเข้าใจว่าอันเนี้ยมันเป็นของที่
ครับ ครับ ครับ
พวกกลุ่มหมอชนบทเอามาใช้นะ
ครับ
แล้วเขาได้สุพรรณบุรีนี่แหละ
อ๋อครับ
ปรากฏ เพิ่งขึ้นทะเบียนปี
ชื่อแชลมไหมครับพี่
เขาชื่ออะไรนะ
แชลมไหมครับ
บริษัทเฮิร์บ อะไรเฮิร์บ บี เค เค อะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะปรากฏว่าที่สุพรรณบุรี
อันนั้นที่ผลิต ครับ
แล้วก็ขอทะเบียนสรรพคุณได้หมดเลยแก้ท้องเสียไอเจ็บคออะไรทั้งหลายหวัดอะไรโอ้โห
ครับ
โอ้
อันนี้ห้าร้อยมิลลิกรัมใช่ไหมครับพี่
อันนี้
ครับ
มีหกแคปซูลฮะ
ครับ
โคโค่เมกะทรี น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นและน้ำมันงาขี้ม้อนชนิดแคปซูล ปรับสมดุลร่างกายคืนความสดชื่น น้ำดื่มอัลคาไลน์แมเนเจอร์แบบขวดสะดวกพกพา ออกกำลังกายเวลาไหนก็ได้ ใจกลางถนนรัชดาภิเษกต้องรัชดาฟิตเนส ยี่สิบสี่ ชั่วโมง